สวัสดีค่ะพบกับช่องธนพร อุ่ยพาข้าววันนี้มาทานตำถั่วจ้ะพี่น้องตำถั่วจ้าแล้วก็มีปลากิโกนะคะปลาหัวขาดนั่นเองนะคะปลาจืด แล้วก็มี ผักจ้าผักกระหล่ำแล้วก็มีมะเขือนะคะเราก็จะมีขนมจีนจ้าทุกคนมีขนมจีนด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะ แกะขนมจีนก่อนซื้อขนมจีนมา1แพ็คค่ะทุกคน ขนมจีนมา1แพ็ค <coughs> พี่น้อง ขนมจีนแพ็คน้อยๆจ้ะทุกคนนี่ แพ็คน้อยๆอุ้ยแต่ได้เยอะนะคะทุกคนเนี่ยแพ็คเล็กๆนี่ได้เยอะนะคะ ดู ได้เยอะมาก ได้เยอะมากจ้ะทุกคน ดู พี่น้อง โอ้ได้เยอะมากๆจ้ะทุกคน อาจจะทานไม่หมดนะคะทุกคน ได้เยอะจริงจ้ะทุกคนเดี๋ยวเอาใส่ไว้ก่อนนะคะทุกคน ก่อนจะไปทานก็ฝากพ่อแม่พี่น้องอยู่ยุโรปเอเชียอีสานบ้านเรานะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติ๊งๆให้ด้วยนะคะเผื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะอันนี้ก็มีนี่ด้วยจ้าทุกคนแคบหมู1ถุงจ้านี่จ้าแคบหมูซื้อมานะคะทุกคน แคบหมูกรอบๆกันเลยจ้า พี่น้อง แคบหมูจ้าแซ่บๆกันเลยจ้า กรอบ แคบหมูกรอบมาก มีข้าวเหนียวหนึ่งกระติบกับข้าวเหนียวดำนะคะ มาจ้ะ แซ่บๆกันเลยขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคน อนุญาตใช้มือจ้า นี่คุยมันเลยค่ะคำใหญ่ๆเนาะ รสมาก รสมากทุกคน ตำใส่มะกอกนะคะ ตำใส่มะกอกหนึ่งลูก รสมาก แซ่บ วันนี้ตำเผ็ดๆตำเผ็ดๆเลย แซ่บๆเด้อพี่น้องเด้อ เลิศมาก คนแซ่บ จะมี กะหล่ำ กะหล่ำกรอบๆกินกับส้มตำ แซ่บนัว แคบหมูกรอบๆ ซื้อมา เขาทำเสร็จใหม่ๆ ปลากิโก ดูสิว่า มันจะเหนียว เหนียวแต่อร่อยอยู่ ไม่เค็ม กินกับส้มตำเข้ากัน มะเขือกรอบ อ่อนๆ อ่อนมาก คุยคำใหญ่ มันยังแซ่บเนาะ ตำถั่ว ซอยมะละกอใส่นิดนึงคลุกคลิก เลิศ แซ่บเลย ตำถั่ว ตำถั่วขนมจีนนัวมาก นัวมากทุกคน เหนียวนะคะ แต่ว่าอร่อย ซื้อมา ไม่เค็ม พอดี แซ่บ น้ำหูน้ำตาไหล คุยเลยจ้า คุยเลยมันจังได้อรรถรส คุยเลยมันจังได้อรรถรสในการกินนะจ๊ะ คือพี่น้อง แซ่บๆ มีเสียงรถผ่านด้วยจ้ะพี่น้อง หน้าบ้าน สดชื่น จริง คุยไปเลย นี่ คุยเข้ามาไง มะเขือกรอบ ข้าวเหนียวคุย ตำถั่ว แซ่บจ้ะพี่น้อง เผ็ดมาก รสแซ่บคือเก่า เหนียวแต่อร่อย ค่ะ ขนมจีน คุยลงไปจ้ะ นี่ อร่อยสุดๆ วันนี้ก็ตำถั่วเต็มปุ้นจานจ้ะพี่น้องจ้ะ กินคนเดียวนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็เดี๋ยวกินต่อนะคะเพื่อนๆ จ๋า ขอบคุณมากๆ เลยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ วันนี้ก็ขอผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ การไม่สุภาพขอโทษขออภัยจ้า พูดผิดขอโทษขออภัยจ้า บ๊ายบายจ้า